เอาละค่ะ พวกเราทีมงาน ADVICS นะคะกับผ้าเบรกที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้เราปักหลักกันอยู่ที่ตลาดไท
เย้
ย
คราวนี้ถึงคราวของกรุงเทพกันบ้างแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้ไม่เสียเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกค้ารอนาน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผ้าเบรกให้เขากันค่ะ
ไปกันเลย มาเจอกันค่ะ พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ เปลี่ยนผ้าเบรกกันแบบฟรีๆไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว แล้ววันนี้ได้มาเปลี่ยนผ้าเบรกช่างบอกกับพี่ว่ายังไงบ้าง
ก็ช่างบอกว่าผ้าเบรกมีถึงสามแบรนด์
โอ้โหฟังอย่างนี้แล้วพี่รู้สึกยังไงคะ
ก็ตกใจครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วจะบอกช่างว่าไงคะ
ก็เปลี่ยนครับคราวหน้าก็จะให้เปลี่ยนแต่ผ้าเบรก ADVICS อย่างก็รู้สึกประทับใจกับทีมงานของ ADVICS ครับ
ค่ะ
คือเขาบอกทุกอย่างเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของรถนะครับ ว่าตรงไหนดีไม่ดีอะไรตรงไหนเขาจะบอกเราครับ
ดีดียังไงคะดียังไง
มันสุด
มันสุดๆ ทั้งนั้นที่พี่พี่โจบอกว่าเบรกไม่อยู่แต่ผ้าเบรกจริงๆยังไม่ค่อยสึกเท่าไหร่
ๆใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ
ใช่ครับขอบคุณมากเลยครับ
อ่า เจ้าหน้าที่บอกว่าคือสุดยอดมาก คือหมดแล้วนะคะ แล้วน้องเบนเนี่ยบอกได้เลยว่า คือน้องเบนเพิ่งเคยเห็นที่มันบางขนาดนี้เป็นคันแรก และพี่สุนทรอาจจะไม่เห็นอะไรนะคะ ด้านหน้าเป็นผ้าเบรกแบบนี้เหลือแค่นี้แทบจะไม่เหลือไม่ถึงหนึ่งมิลนะคะ แต่ด้านหลังค่ะพี่สุนทร นี่ค่ะ อันนี้อะไรคะ เขียนว่าอะไรคะ
แอดวินครับ
แปลว่าพี่พี่เคยรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วพี่ฝากชีวิตไว้กับ ADVICS
ไม่เคย
ไม่เคยเลย คันนี้กี่ปีแล้วคะ ออกมาจากศูนย์
แปด
แปดปีไม่เคยเปลี่ยนเลย
ครับอยากลองครับ
อยากลอง
ลองใช้ดูครับ
และที่สำคัญฟรีด้วยใช่ไหมคะ
โอเคตรงนั้นน่ะสุดยอดเลย
ตรงนั้นแหละสุดยอด ฉะนั้นถามพี่นิดนึงนี้ค่ะ จะเลือกผ้าเบรกค่ะ จะเปลี่ยนผ้าเบรกต้องอะไรคะ
แอดวินครับ
ADVICS ขอสามคำให้กับ ADVICS ค่ะ
สุดยอดมากครับ ดีเยี่ยมครับ
ชัวร์ครับ
ค่ะ มั่นใจสำหรับผู้หญิงค่ะ
แอดวิดมั่นใจที่สุดครับ
สุดยอดครับ
และสำหรับกรุงเทพค่ะ เราสองคนก็ได้เปลี่ยนผ้าเบรกให้กับพ่อแม่พี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ใช่เราค่ะนุ้ยขาต้องบอกว่าเป็นทีมงานลุกเซอร์วิสค่ะ
อ้าว
ที่เขาเปลี่ยนผ้าเบรกให้กับคุณ
ต่อไปค่ะ ภาคใต้รอเลย
ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต
นครศรีธรรมราช
และสุราษฎร์ธานีค่ะ
เจอเราสองคนแน่นอนนะคะวู้ฮู้